สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้มีข่าวสารมากมายมาฝากกันเช่นเคยครับและที่อยู่ด้านหลังผมนี้ครับนี่คือสิ่งดีๆที่ผมอยากจะแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันนะครับนั่นคือ แอร์ Carrier New Gen ทนทานคุ้มค่าเพื่อคนเจนใหม่นะครับเจนใหม่ต้องเลือกแอร์ที่ทั้งทนและคุ้มเพราะ แอร์ Carrier New Gen มาพร้อมระบบอินเวอร์เตอร์ที่เย็นเงียบประหยัดไฟทนทานด้วยคอยล์ทองแดงใช้งานได้ยาวนานตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เน้นความคุ้มค่าสำหรับแฟนๆที่สนใจสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ยเข้าไปดูได้เลยนะครับที่ Carrier Official Shop ทั้งทาง Shopee และก็ Lazada ทางทีมงานแปะลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นและ Description เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Air Carrier ผู้สนับสนุนของคิดไซโค้งด้วยนะครับ และก่อนที่ไปฟังข่าวกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซโค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ
เปิดหัวข่าวไซโค้งวันนี้ที่เรื่องของเกมไทยลีกนัดวันอาทิตย์กันหน่อยนะครับเริ่มที่เกมที่สามอัลสเตเดียมครับ พี ที ประจวบที่ฟอร์มระยะหลังลุ่มๆดอนๆเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดที่สถานการณ์ย่ำแย่ไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับเกมนี้ฝั่งประจวบของสะสมพบประเสริฐจัดชุดใหญ่ลงสนามครับโดยเฉพาะแนวรุกที่มีตัวจี๊ดๆอย่างพันธมิตรประพันธ์อันเดรียฟิลิโปวิชตาอัวแล้วก็วูกึนยองนะครับขณะที่เมืองทองที่ยังไม่มีอาลีซิโซโก้กองหลังจอมเก่าของทีมที่ยังบาดเจ็บอยู่เลยต้องปรับหมากมาใช้ชาติชายแสงดาวยืนร่วมกับอาบอสโอตาคุนอฟแล้วก็จอห์นแพทริกสตาลนะครับโดยใช้หน้าคู่อย่างประเมศอาจวิไลประสานงานกับเมลวินลอเรนเซนนะครับเกมนี้เป็นฝั่งของประจวบที่ออกนำเร็วจากวูกุนยองในนาทีที่สองนะครับก่อนที่สกอร์จะไหลมาอีกสี่ลูกจากพันธมิตรประพันธ์นาทีที่เก้าอันเดรียฟิลิโปวิชสองประตูในนาทีที่ยี่สิบสี่และห้าสิบแล้วก็คริกอร์โมราเอสตัวสำรองในนาทีที่เก้าสิบบวกสองนะครับส่งพีทีประจวบถล่มเมืองทองถึง ห้าศูนย์ เลยครับจุดเปลี่ยนของเกมนี้คงหนีไม่พ้นการได้ประตูนำเร็วของฝั่งประจวบนะครับที่กลายเป็นว่าเรียกความมั่นใจให้กับพวกเขาก่อนที่สกอร์จะไหลมาเรื่อยๆและกลายเป็นเกมที่เมืองทองสู้ไม่ได้เลยจริงๆครับซึ่งเรื่องนี้จะไปโทษใครไม่ได้เพราะถ้าเป็นมวยวันนี้ประจวบต่อยจุดไหนของเมืองทองก็ได้แต้มหมดเลยครับกลายเป็นว่าเมืองทองเกมนี้ยวบต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะเกมรับที่ผิดพลาดทั้งการรับส่งบอลในแนวรับหรือการออกมาตัดสินใจของพีรพงษ์เรือนนินนายทวารเมืองทองนะครับในเกมนี้หลายจังหวะเนี่ยออกมาตัดพลาดจนเป็นสาเหตุให้เสียประตูนะครับมันเลยแสดงให้เห็นว่าพอไม่มีอาลีคอยบัญชาการเกมรับเนี่ยกลายเป็นว่าเกมรับของเมืองทองดูสเปะสปะไม่เป็นชิ้นเป็นอันและแนวโน้มตอนนี้ที่อาลีสอบแววว่าจะเจ็บหนักนี่คือการบ้านชิ้นโตที่จิโน่เลเตรี่กุนซือเมืองทองต้องแก้ไขด่วนๆนะครับขณะเดียวกันอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของเกมนี้ครับคือใบแดงของศิรดนัยโพสีในนาทีที่สิบเจ็ดนะครับที่ไปยกเท้าสูงใส่ฉัตรมงคลทองคีรีแน่นอนว่าจังหวะนี้แม้ว่าจะเป็นจังหวะที่เข้าบอลก็จริงนะครับแต่ก็เป็นการเล่นจังหวะอันตรายและกลายเป็นว่าการโดนใบแดงแบบนี้มันดูจะไม่คุ้มเอาซะเลยนะครับก็เป็นบทเรียนให้น้องได้เรียนรู้และแก้ไขข้อผิดพลาดตรงนี้กันไปนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับเกมนี้เป็นเกมที่ประจวบเองเรียกความมั่นใจได้เยอะเลยนะครับหลังฟอร์มช่วงหลังลุ่มๆดอนๆชนะบ้างทำแต้มหลุดมือบ้างจนบางครั้งเราได้เห็นน้ำเสียงที่ยังไม่พอใจฟอร์มรูปเกมของประจวบผ่านปากของโค้ชเตี้ยอยู่บ่อยครั้งนะครับซึ่งเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่โค้ชเตี้ยได้ยิ้มได้ดีใจผ่านน้ำเสียงสัมภาษณ์หลังเกมบ้างแหละครับด้านฝั่งเมืองทองการแพ้ประจวบถึงห้าลูกผมนี่นึกถึงตอนปี สอง องพันสิบแปด ที่เมืองทองบุกไปแพ้ประจวบด้วยสกอร์ถึง หกหนึ่ง จนเป็น after shock ที่ทำให้กุนซือที่เพิ่งพาเมืองทองเป็นแชมป์ไทยลีกอย่างโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานต้องลาออกเลยนะครับตอนนั้นสีหน้าสีตาภาษากายนักบอลในทีมมันบ่งบอกชัดเจนแล้วครับว่ารู้สึกยังไงพอมาดูเกมวันนี้มันก็คืออารมณ์ใกล้เคียงกับเกมวันนั้นเลยนะครับภาพสีหน้าไม่เข้าใจจิโน่ของคริสตองโดช่วงที่เปลี่ยนตัวออกมันกำลังสะท้อนนะครับว่าจิโน่สูญเสียห้องแต่งตัวของเมืองทองไปแล้วนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าหลังจบเกมนี้จะมีระเบิดลงจากใครหรือเปล่าแต่สิ่งที่เห็นแน่ๆคือจิโน่เลเตรี่กับอนาคตในถิ่นเมืองทองมีโอกาสกำลังจะกลายเป็นอดีตนะครับและดีไม่ดีอาจจะต้องไปก่อนจบซีซั่นด้วยนะครับเรื่องนี้ก็น่าติดตามเหลือเกินว่าจะจบยังไงนะครับขณะที่คู่ใหญ่อีกเกมครับที่เชียงรายสเตเดียมครับเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับระยอง เอฟ ซี เกมนี้เป็นเกมที่ทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ในสภาวะหนีตายนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ทั้งสองทีมเลยหวังต้องมีแต้มให้ได้นะครับเกมนี้ฝั่งเชียงรายเลือกดันจอร์แดนเอมาวิเว่กองหลังของทีมขึ้นมาเป็นกองหน้าจำเป็นอีกเกมครับขณะที่ฝั่งของระยองเน้นแพ็กเกมรับสู้โดยวางฮิโรมิชิคาตาโนะอามานิอากินาโดแล้วก็พุทธินันท์วรรณศรียืนเซนเตอร์ครับเกมนี้มีประตูโทนประตูเดียวจากจอร์แดนเอมาวิเว่ที่รับบอลจากทักดนัยใจหานก่อนเลี้ยงหลบแนวรับระยองซัดเข้าไปในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด นะครับและเป็นประตูที่ส่งเชียงรายเก็บสามแต้มเหนือระยองพร้อมกับโอกาสรอดตกชั้นที่สดใสมากๆเลยนะครับแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมที่เชียงรายมีโอกาสกดดันมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ก็ยังไม่เด็ดขาดพอแต่เมื่อได้ประตูขึ้นนำก็ทำให้เกมของเชียงรายเนี่ยดูหายใจคล่องขึ้นเยอะเลยครับขณะเดียวกันลูกยิงของเอมาวิเว่ถือว่าเหลือร้ายจริงๆนะครับจากจังหวะรับบอลแล้วลากหนีแนวรับระยองก่อนยิงเข้าไปนี่ถ้าไม่รู้มาก่อนว่าเป็นกองหลังถือว่ามี skill กองหน้าที่ทำได้ดีเลยนะครับเพราะว่ากันตามฟอร์มในเวลานี้เขาถูกดันเป็นกองหน้าจำเป็นมาสองเกมติดและทำประตูได้ด้วยนะครับพอมาเห็นฟอร์มการยิงวันนี้เลยไม่แปลกใจว่าทำไมถึงติดใจให้เจ้าตัวมายืนเป็นกองหน้าครับซึ่งชัยชนะของเชียงรายทำให้พวกเขาเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า คะแนนจาก ยี่สิบหก นัด สี่ เกมสุดท้ายจากนี้ขอสัก สาม แต้มอย่างน้อยโอกาสรอดตกชั้นถือว่าสดใสมากๆแล้วนะครับก็ต้องยกเครดิตให้กับทีมงานสตาฟโค้ชโดยเฉพาะบิ๊กฮันคุณมิติติยภัยรัตน์ประธานสโมสรที่นำทีมฝ่าสถานการณ์จากที่มีแต้มเพียงหลักสิบต้นๆเนี่ยจนใครๆก็คิดว่าจะตกชั้นแน่ๆเนี่ยมาตอนนี้ส่อแววรอดแล้วนะครับต้องยอมรับว่ากลืนอย่างเดียวเนี่ยไม่พอครับต้องมีลูกบ้าและความเชื่อมั่นถึงจะทำแบบนี้ได้เหมือนกันครับส่วนฝั่งระยองแน่นอนว่าการแพ้ทีมหนีตายด้วยกันอย่างเชียงรายก็ส่งผลไม่น้อยนะครับเพราะวีคนี้หนองบัวชนะได้และโปรแกรมของระยองมีทั้งเจอกับทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์และกลับมาชนกับพวกหนีตายด้วยกันเองอย่างนครปฐมและขอนแก่นยูไนเต็ดก่อนจะปิดท้ายกับการท่าเรือเอาเป็นว่าจากนี้ครับพวกเขาจะพลาดไม่ได้อีกแล้วนะครับหากหวังอยู่รอดในไทยลีกผมบอกเลยครับว่าปีนี้ท้ายตารางดุเดือดและพลิกกันได้จนนัดสุดท้ายขึ้นอยู่ที่ว่าใครพลาดน้อยที่สุดแหละครับมาต่อกันที่เกมระหว่างจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับลงสนามพบกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี โดยเกมนี้เจ้าบ้านเลือกมาใช้สนามเขากระโดงลงแข่งขันนะครับเพราะช้างอารีนาติดจัดงาน Colors of บุรีรัมย์นะครับออสมาลอสยังคงใช้นักเตะชุดใหญ่ลงเล่นแบบเต็มสูบครับเคนเนตดูเก้ากับกูรันเคาสิทธิ์คุมแดนกลางนะครับส่วนแนวรุกเป็นหน้าที่ของลูคัสคริสปิมสุพนัทเหมือนตาและก็มาตินโบอาเคีย ขณะที่นครราชสีมาฝากความหวังไว้ที่ดูดูลีมาในเกมรุกนะครับเปิดฉากเกมครับบุรีรัมย์ครองเกมบุกได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนและได้ประตูออกนำไปก่อน สองต่อศูนย์ ในครึ่งแรกจากโกรันเขาสิทธิ์และก็พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลครับเข้าสู่ครึ่งหลังกิเยเม่บิโซลี่มาตินโบเคียและก็นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมมาบวกสกอร์ได้อีกคนละประตูนะครับจบเกมบุรีรัมย์ต้อนเอาชนะโคราชไปแบบขาดลอยเลยครับห้าต่อศูนย์ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นักเตะบุรีรัมย์กำลังมั่นใจมากๆครับซึ่งเป็นผลพวงมาจากการผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย เอ ซี แอล Elite นะครับและบวกกับขุมกำลังที่แกร่งทั่วแผ่นดินจะบอกว่าเหนือกว่าทุกทีมในไทยลีกก็ไม่ผิดแหละครับผลงานในสนามก็เลยออกมาไร้เทียมทานอย่างที่เห็นเรียกว่าเหนือกว่านครราชสีมาทุกกระบวนท่าโดยเฉพาะเกมรุกที่ดุดันสุดๆครับสามารถทำประตูได้ทั้งทีมตั้งแต่กองหลังไปจนถึงกองหน้าเลยนะครับบุรีรัมย์โชว์ฟอร์มโหดแบบนี้ผมนึกภาพไม่ออกจริงๆนะครับว่าพวกเขาจะพลาดแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้ยังไงเพราะคลาสฟุตบอลของบุรีรัมย์ตอนนี้เกินไทยลีกไปแล้วนะครับมาตรฐานการเล่นเนี่ยสูงจริงๆและเล่นกันละเอียดทุกช็อตถ้ายังรักษาความคงเส้นคงวาแบบนี้ต่อไปได้ผมว่าแฟนบุรีรัมย์ก็เตรียมฉลองกันได้เลยนะครับยิ่งรองจ่าฝูงอย่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดสะดุดทำแต้มหลุดมือในเกมนี้ด้วยทำให้บุรีรัมย์ฉีกช่องว่างนำห่างเพิ่มเป็นสี่คะแนนแล้วนะครับและยังมีเกมอยู่ในมืออีกต่างหากโอกาสเข้าป้ายคว้าแชมป์ของบุรีรัมย์ก็เลยสดใสมากครับและน่าจะปิดเร็วตั้งแต่ matchday ที่ยี่สิบเจ็ดของฤดูกาลเลยนะครับฝั่งนครราชสีมาก็ต้องยอมรับสภาพครับเดิมทีขุมกำลังของพวกเขาก็เป็นรองบุรีรัมย์อยู่แล้วครับแต่เกมนี้พวกเขายังขาดสามตัวรุกต่างชาติคนสำคัญอย่างเดนิสมูริโลดิวิสันเฟรนันเดสแล้วก็เครกฮูล่าไปพร้อมกันอีกนะครับประสิทธิภาพในเกมรุกก็เลยลดลงอย่างที่เห็นนี่แหละครับแทบจะสร้างความอันตรายให้กับแนวรับของบุรีรัมย์ไม่ได้เลยนะครับรูปเกมและผลการแข่งขันก็เลยห่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับนครราชสีมาก็ต้องลืมเกมนี้ให้เร็วที่สุดนะครับกลับมาตั้งสติและโฟกัสกับเกมที่เหลืออยู่ดีที่สถานการณ์ในตารางคะแนนยังค่อนข้างลอยตัวนะครับนำหน้าทีมในโซนตกชั้นห้าคะแนนในขณะที่เหลือโปรแกรมอีกสี่เกมพวกเขาต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้อย่างน้อยหนึ่งเกมนะครับเพื่อการันตีการอยู่รอดในไทยลีกซึ่งผมก็เชื่อว่ามันไม่ใช่งานที่เหลือบ่ากว่าแรงของโค้ชโจแล้วก็นักเตะโคราชนะครับมาต่อกันที่เกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดสนามแพทสเตเดียมรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงอย่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับการท่าเรือปรับทัพจากเกมบุกชนะเมืองทองแค่ตำแหน่งเดียวครับโดยส่งชนุกูลการินลงเล่นแทนธีรศักดิ์เผยพิมายส่วนตัวหลักคนอื่นๆอยู่กันพร้อมหน้านะครับนำโดยธนบูลเกษารัตน์ที่ฟอร์มกำลังแรงธีรดลฉ่ำรัศมีประชิดกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและก็ลอสนาดุมบูย่าครับฝั่ง BU จัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับวีระเทพป้อมพันธ์ปกเกล้าอนันต์แล้วก็ธิติพันธ์พ่วงจันทร์คุมเกมแดนกลางส่วนแนวรุกสามแข้งต่างชาติอย่างมะมุดเอดริชาโรซิสโควิชแล้วก็มูเซนอากาซานีลงล่าสกอร์นะครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยแฟนบอลต่างคาดหวังเกมที่ดูเด็ดเผ็ดมันและประตูที่ไหลมาเทมาด้วยความที่ทั้งสองทีมเนี่ยเป็นประเภทถอยหลังไม่เป็นนะครับแต่พอถึงเวลาจริงเกมกลับออกมาจืดชืดและไม่มีสกอร์เกิดขึ้นแม้แต่ลูกเดียวครับจบเกมการท่าเรือกับ BU เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเกมที่อึดอัดและก็น่าผิดหวังจริงๆครับเพราะเกมมันไม่มีรสชาติเลยครับขาดอรรถรสขาดความสนุกผิดแปลกไปจากเกมบิ๊กแมตช์ที่รูปเกมต้องเข้มข้นนะครับแต่เราไม่สามารถหาสิ่งนี้ได้จากเกมนี้เลยครับวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าการท่าเรือเล่นผิดธรรมชาติของตัวเองปกติแล้วเล่นในบ้านยังไงพวกเขาก็ต้องเปิดเกมรุก entertain แฟนบอลนะครับแต่เกมนี้ท่าเรือกลับเน้นแพ็กเกมรับเป็นหลักเหมือนพอใจกับผลเสมอ ไม่ได้พยายามที่จะเปิดเกมสู้กับ BU เลยนะครับแม้แต่โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานยังอดแปลกใจกับวิธีการเล่นของการท่าเรือไม่ได้เลยนะครับ
ยิ่งเซอร์ไพรส์อีกอย่างวันนี้คือท่าเรือเล่น ด้วยเล่นเกมรับซึ่งเป็นเป็นอาจเป็นไม่เคยเห็นที่ท่าเรือเล่นในบ้านเล่นเกมรับตลอดเวลาขนาดนี้แล้วก็รอโต้เพราะฉะนั้นเราก็เมินสถานการณ์แล้วว่าเราพยายามที่จะเล่นด้วยความละเอียดและความ แน่นอนแล้วก็เล่นตามแทคติกที่เราเตรียมมาในการในการสร้างเกมแล้วก็ป้องกันเกมโต้กลับของเขาในตำแหน่งที่เขาพยายามที่จะทำอย่างเงี้ยก็ก็ต้องระวังหลังบ้านด้วยที่จะเปิดเกมรุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะสัก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะต้องต้องต้อง ลุกแล้วก็ระวังหลังบ้านดังนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นเกมที่อึดอัดและเป็นเกมยากเหมือนกันเพราะว่าคุณภาพใกล้เคียงกันและยิ่งเล่นเกมรับด้วยถ้าเขาโต้กลับได้หนึ่งสองสามทีถ้าเราโดนไปก่อนใครพลาดก่อนมันมีโอกาสแพ้เลยเก้าสิบในในเก้าสิบนาทีงั้นตรงนี้เราพยายามที่จะเล่นด้วยความรอบคอบและละเอียดที่สุดแล้ว
ส่วนทางฝั่งของโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ยอมรับว่าเขาพยายามให้ลูกทีมเปิดเกมสู้กับ BU ในตอนต้นเกมแล้วครับแต่ความแน่นอนในการต่อบอลเป็นรองก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นมาเล่นแบบรัดกุมแทนแหละครับ
ก็เปิดไปแล้วนะฮะช่วงแรกนะครับ แล้วก็สู้ไม่ได้จริง นะครับ แต่เขาก็เขาเล่นกับทุกทีมเขาเป็นทีมที่ใจเย็นนะค่อยๆ ค่อยๆป้อเขาอะนะครับ แล้วก็นะฮะ อย่างที่บอกบอลเท้าสู่เท้าเขาเก่งจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเกมเกมวันนี้นะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนแทคติกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราก็ก็ทำการบ้านมาในการซ้อมนะครับ เพราะว่าหลุดสมาธิไม่ได้เลย เพราะทุกคนเนี่ยของ BU วันนี้มันมันของจริงนะนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าหนึ่งแต้มก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งแต้มที่สำคัญเหมือนกันนะครับ
ซึ่งผลเสมอที่ออกมาก็ไม่ส่งผลดีต่อทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะ True Bangkok United ที่โดนบุรีรัมย์ฉีกหนีเป็น สี่ คะแนนแล้ว แถมยังแข่งมากกว่า หนึ่ง เกมด้วย โอกาสไล่ทันเริ่มริบหรี่เต็มทีนะครับ ขณะที่การท่าเรือก็เสียโอกาสทำแต้มจี้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในอันดับที่ สาม แม้ว่าจะมีเกมอยู่ในมืออีกเกมก็ตามครับ แต่ต่อให้ชนะก็ยังตามหลัง บี จี อยู่ดีแหละครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเกมนี้ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการปรากฏตัวของซินแตยองครับ อดีตเฮดโค้ชทีมชาติอินโดนีเซียที่อยู่ๆก็โผล่มาที่แพทสเตเดียมแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยครับ สร้างความประหลาดใจให้กับคนที่พบเห็นเลยนะครับว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่การมาของซินแตยองก็ยังไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ เพราะเขามาเพื่อดูฟอร์มของสองศิษย์เก่าในทีมชาติอินโดนีเซีย อย่างอัสนาวีมังกัวลัมและก็ปราตมาอาหารนะครับ และเขาไม่ได้มาดูบนอัฒจันทร์แค่อย่างเดียวนะครับ เพราะหลังจบเกมเนี่ยซินแตยองก็เดินลงไปติวเข้มอัสนาวีกับอาหารในสนามเลยนะครับทำเอาแฟนบอลงงไปตามๆกันนะครับ เพราะคิดว่าเขาจะเข้าไปทักทายกับลูกศิษย์เก่าเท่านั้นครับ แต่ปรากฏว่าซินแตยองลงไปสอนอัสนาวีกับอาหารแบบจริงจังนะครับ ทั้งออกไม้ออกมือออกท่าทาง โดยให้เอเย่นที่มาด้วยช่วยแปลให้นักเตะสองคนฟังด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้ว แต่ซินแตยองก็ยังคงหวังดีกับลูกศิษย์ทั้งสองเสมอแหละครับทำให้ผมอดนึกถึงเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่ชอบสอนลูกทีมเก่าไม่ได้เลยนะครับ ต่อให้ในสนามจะเป็นศัตรูกัน แต่พอเกมจบก็ยังคงเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์กันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเรื่องอนาคตของซินแตยอง ผมได้รับข้อมูลมาจากเอเย่นของเขานะครับ ซินแตยองเนี่ยสนใจรับงานที่เมืองไทยเหมือนกันครับ ถ้ามีข้อเสนอถูกยื่นเข้ามา เขาก็พร้อมพิจารณา ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าอนาคตของซินแตยองจะเป็นอย่างไรต่อไป และงานใหม่ของเขาจะอยู่ในไทยลีกหรือเปล่านะครับวันนี้มาปิดท้ายสั้นๆในคลิปนี้นะครับกับสถานการณ์ของไทยลีกสองกันหน่อยในสัปดาห์นี้นะครับโดยผลการแข่งขันในส่วนของทีมลุ้นเลื่อนชั้นต่างเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งแพร่ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านถล่มสุพรรณบุรี หกหนึ่ง พลังการของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนก็ไปเก็บสามแต้มเหนือเชียงใหม่ยูไนเต็ดศูนย์ต่อสามชลบุรีเฉือนชนะนครศรียูไนเต็ดในบ้านสองต่อหนึ่งและอยุธยายูไนเต็ดที่ถล่มพัทยายูไนเต็ดถึงห้าต่อศูนย์ครับโดยเกมนี้แข้งทีมชาติไทยป้ายแดงอย่างภูวดลพลสงครามนายทวารของอยุธยาโชว์ซูเปอร์เซฟหลายครั้งจนพาทีมกลับมาคว้าชัยชนะได้นะครับขณะที่โซนท้ายตารางครับชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านเอาชนะตราดไปสองต่อศูนย์และจันทบุรีบุกไปเสมอบางกอก เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับสถานการณ์หัวตารางตอนนี้ของ ที สอง ถือว่าเข้มข้นนะครับเพราะทั้งสามทีมหัวตารางทั้งแพร่อยุธยาและก็ชลบุรีต่างนัดกันเก็บชัยชนะและมีแต้มไม่ห่างกันมากครับแน่นอนว่าในช่วงโค้งสุดท้ายน่าจะเป็นช่วงที่ได้ลุ้นกันอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะโซนเลื่อนชั้นอัตโนมัติที่ชลบุรีเริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆขณะที่แพร่ก็กลับมาอยู่ในฟอร์มของตัวเองมากขึ้นนะครับและอยุธยาที่ยังรักษามาตรฐานของตัวเองบอกได้เลยนะครับว่าสนุกเข้มข้นไม่แพ้ไทยลีกแน่นอนครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แอร์ แคเรียร์ New Gen ครับ ทนทานคุ้มค่าเพื่อคนเจนใหม่ รับประกันนานสูงสุด สิบ ปีนะครับ สิ่งดีๆแบบนี้คิดไซด์โค้งก็อยากจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมเหมือนกับข่าวที่เราเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมทุกวันนี่แหละครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ